สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ วันนี้วันดีอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้วันศุกร์ ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเดือนยี่นะครับ ถ้าเป็นภาคใต้ถือว่าวันดีนะครับ วันนี้เขาเรียกว่าศุกร์หนึ่งนะครับ ก็วันนี้ผมอยู่ณลานปาล์มของหจกพี่สมบัติลานปาล์มนะครับ ก็อยู่พื้นที่หมู่แปด อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถ้าจำไม่ผิดที่นี่ก็เป็นตำบลเวียงสะด้วย ก็วันนี้เรื่องงามยามดีนะครับ ผมส่งมอบรถตักรุ่น LW หนึ่งแปดหก FV มานะครับ เป็นรถตักล้อยางของ XCMG ที่จำหน่ายโดยบริษัท OCR Company และก็มีผม เจน XCMG OCR Thailand เป็นผู้ดูแลและก็จำหน่ายมานะครับ ก็ขอบคุณพี่สมบัตินะครับ และก็ครอบครัวด้วยนะครับ ที่เลือกรถตักของ XCMG ผมเคยมาเยี่ยมแล้วนะครับ อดีตผมก็อยู่ ที่ บริษัท อีโน่นะครับ เคยมาเยี่ยมลูก ลูกค้าแล้วนะครับ แต่ว่าเบอร์พี่สมบัติหายก็ ติดต่อผ่านเพจของบริษัทมานะครับ ก็ขอบคุณพี่สมบัติมากที่ตัดสินใจเลือกรถตักของ XCMG แล้วก็ฝากพี่น้องชาวสวนปาล์มอำเภอเวียงสะหรืออำเภอใกล้เคียงด้วย หากท่านมีสวนปาล์มอยู่แถวนี้นะครับ อย่าลืมตัดปาล์มมาขายที่นี่นะครับ ให้ราคาดีแล้วก็ ตาช่างตรงนะครับ ก็ขอบคุณชาวสวนปาล์มด้วยที่อุดหนุนพี่สมบัติส่งผลให้ พี่สมบัติมาซื้อรถตักของเรานะครับ แล้วก็มีผมเจน XCMG เป็นผู้ดูแลและก็จำหน่ายมานะครับ เบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก นะครับ ท่านใดสนใจรถตักไม่ว่าจะเป็นตักหินดินทรายหรือ ตักปาล์มหรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร ถ้าเป็นภาคใต้ก็เป็นปาล์มนะครับ ข้าว ภาคกลางภาคเหนือก็ ข้าวข้าวโพดนะครับ แล้วก็มันสำปะหลังนะครับ หรือร้านวัสดุก่อสร้างก็เรามีแขนสั้นให้นะครับ ทีมงานท่านใดสนใจโทรมาหาผมเบอร์เดียวจบเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลและก็ ยินดี ไปส่งมอบให้ท่านทั่วฟ้าเมืองไทย ไม่จำเป็นต้องเป็นภาคใต้อย่างเดียว ผมส่งมอบถึงภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคตะวันออกได้หมดเลยนะครับ ก็ขอฝากรถตักของ XCMG ไว้ในใจท่านด้วยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมงานเพื่อนฝูงหรือท่านเองจะเพิ่มรถตักหรือผลิตภัณฑ์ของ XCMG นึกถึงผมนะครับ โทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG จะให้ข้อมูลทุกท่านนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ปลายปีแล้วนะครับ ปีนี้ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าปลายปีแล้ว ชาวสวนปาล์มก็รีบตัดปาล์มแล้วนะครับ ตอนนี้โรงงานน่าจะเริ่มปิดประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ บางโรงงานก็ปาล์มเริ่มล้นแล้วนะครับ ก็ ชาวสวนท่านใด จะตัดปาล์มอยู่ก็อย่ารอสิ้นปีนะครับตัดจะเลยวันสองวันนี้นะครับเพราะนิวมีแนวโน้มที่ปาล์มจะไปติดอยู่ที่โรงงานเยอะนะครับเพราะโรงงานเริ่มปิดกำหนดเดิมเริ่มปิดที่แปดนะครับก็เห็นว่าบางโรงงานณตอนนี้เริ่มปิดยี่สิบหกแล้วก็ หากตัดไม่ทันก็รอปีใหม่นะครับวันที่สามเปิดแล้วนะครับก็ขอฝาก เจ้าของสวนปาล์มทุกท่านตัดปาล์มบริเวณแถวนี้มาส่งมอบให้หจกสมบัติลานปาล์มนะครับบริหารได้ งานโดยพี่สมบัติและก็ลูกชายนะครับและก็ครอบครัว ขอและขอฝากทุกท่านด้วยขอบคุณทุกท่านขอบคุณลูกค้าผมทุกท่านและก็ผู้ติดตามในเพจในเฟซ ใน YouTube ทุกท่านเลยรวมถึงไทม์ไลน์นะครับและก็ณปัจจุบันนี้ก็ TikTok ด้วยที่ ติดต่อแนะนำมาหรือเลือกรถตักของผมนะครับก็ใน วาระดีถีกำลังจะสิ้นปีเก่าขึ้นปีใหม่ก็ขออำนวยพรทุกท่านให้ประสบ ความสุขความเจริญนะครับ มั่งมีสีสุขและ มีความเจริญ ในหน้าที่การงานหรือในธุรกิจของท่านและมีสุขภาพแข็งแรงรวมทั้งท่านเองและครอบครัวด้วยก็ ผมเจน XCMG ขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุดหนุนผมและก็ขอบคุณพี่สมบัติเป็นอย่างยิ่งเป็นอย่างสูงที่เลือกรถตัก และก็ให้ผมมาส่งมอบวันนี้วันศุกร์ที่หนึ่งศุกร์หนึ่งค่ำ เดือนยี่ วันศุกร์ที่ยี่สิบสาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอบคุณมากครับผม